สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับซ่องแม่ขิงคำพี่น้อง หายไปหลายวันเลยพี่น้อง อย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้อง ช่วงนี้งานเขาพี่น้องหวยกำลังเข้าใหม่ก็เลยก็เลยแบบว่ายากแน่จักหน่อยพี่น้อง คันช่วงหวยเข้าใหม่ก็สิแบบ ติดหวยหยังหลายอย่างเนาะพี่น้อง แต่เจ้านายเพิ่นก็บ่ได้ห้ามดอกพี่น้องเรื่องการถ่ายคงถ่ายคลิปเพิ่นก็ ให้ถ่ายเต็มที่แต่ว่าเฮาก็แบบ เมื่อยนำหั้นนะพี่น้อง <laughs> เมื่อยเฮ็ดงานนำก็เลยอั่น บ่ค่อยมีเวลาลงแหน่เนาะเมื่อยแหน่ กำลังสิกินข้าวพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง น้ำพริกพี่น้อง ซื้อน้ำพริกมา เครื่องก็สองตะกร้า ยังบ่ได้ซักเลยว่ะ เอาอันนั้นมาดูหากระติก เอากระติกมา ตอนค่ำมันเตรียมผ้าขาวพี่น้อง โอ้ใส่เสื้องามเนาะมันสีชมพู
สวัสดีค่ะ
พี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆจ้า มาพี่น้อง เอิ้นหลายรอบเลยพี่น้อง
มากินข้าวพี่น้อง
แซ่บๆ
ข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวแลงค่ะ จักสิกินหยังเนาะพี่น้อง กินแจ่วน้ำพริกนี่แหละ เนี่ยบ่เบื่อง่าย
น้ำพริกปลาทู
กับผักต้ม กับผักต้มค่ะ พี่น้องว่า พอกินข้าวก็ไม่กินข้าวมากกรุงเทพเลยขาวขึ้นเนาะ งามดอกขึ้นเนาะคนว่า
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้โดนแดดพี่น้องเอ้ย
อืม
แบบเฮาบ่ค่อยได้โดนแดดเนาะบ่ได้โดนเลยเนาะบ่ได้ถือแดด ก็เลยสิแบบผิวก็สิแบบเปลี่ยนๆไปแน่พี่น้อง
เอาเกินไปบ่ได้ถือแดด
ถือเฮาบ่ได้
เอาย่าง มันก็เดินออกจากห้องก็ถือแดดเนาะ
โอ้ย
เออเกินไปแล้วพี่น้องว้าว ว้าวแต่ว่าโหดูดี
น้อยหนึ่งบ่ฮอดห้านาที
เว้าดูดีจะเกินไปแล้ว
โอ้ยก็คนมาดูดีเลยเนาะ ทำงานกันอยู่ในห้องแอร์เลย หวาย
อืม
ถึงบัดว่าบัดห้องแอร์บัดบ่ห้องแอร์พี่น้องแต่ส่วนหลายก็อยู่ในห้างเนาะกับห้องแอร์
อืม งานบ่ได้ออกกำลังกาย บัดเจอออกกำลังกายหน่อยหนึ่งเหงื่อแตกแตนพี่น้อง สังเกตเห็นมื้อเช้านี่
เหงื่อมันบ่ออกลายอะ บ่เฮาอยู่แต่ไปอยู่แต่เพราะ เขามันยังไม่บูดมันบ่ มันบูด มีกลิ่นบอกอะไรเถื่อเลย
โดนมังเนี่ย เว้นไหม
หมัก หุงข้าว ข้าวแล้วเอาใส่กัน เหงื่อไรเนี่ยหึดแหน่งปานนั้น ต้มผักกาดดอง ข้าวกินข้าวพี่น้อง กินไปกินมากันแล้วเรียบร้อยแต่มื้อนี้พี่น้องมีข่าวดีพี่น้องมื้อนี้นั่งเบิ่งบุญปากมีพี่น้องเลยนั่งเบิ่งกันเพิ่นกำลังเฮ็ดซอยจุอยู่เนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดซอยจุคือว่าอยากเด้พี่น้องแต่ว่ามันก็ต้องเนาะคิดอยากกันนะก็เลยได้ข่าวดีพี่น้องอย่าคือเพิ่นฮู้ใจแหละว่าเฮาอยากแบบทั้งๆที่เฮาหากันนั่งเบิ่งคลิปแล้วพี่น้องเบิ่งคลิปเขาเจ้ากินซอยจุเนาะเบิ่งแล้วว่าเห็นนั่นพี่อันสาวอันเพิ่นทางฟินแลนด์ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อพี่น้ำฟ้าคนสวยนะพี่น้องมามาไทยแล้วก็ยังไม่ได้ลืมน้องนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่สาวคนสวยอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อโอนกลิ้งมาบอกว่าอันส่งบัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนตังให้ไปกินซอยจุสันป้าพี่น้องดีใจบ่คิดว่าแค่คิดแค่คิดอยากซื้อพี่น้องแบบว่าเบิ่งฮักแล้วเนาะได้หาร้อยพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่หลายๆเด้อค่ะให้สุขภาพแข็งแรงเสี่ยว
ขอบคุณเสี่ยวหลายๆเนาะ
ขอบคุณเสี่ยวว่าภาษาไทย
คนขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบคุณเพื่อนนะยังเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะขอบคุณพี่น้ำฟ้าคนสวยนะพี่น้องขอบคุณแล้วขอบคุณอีกดีใจจักมือได้เลยเฮาสิได้จัดพี่น้องพูดแหละอันพี่เพิ่นเอาตามสบายเด้อว่างมือใดเนาะแต่ว่าเพราะว่าความจริงก็ว่างอยู่พี่น้องแบบว่าเฮาผัดเลิกเลิกงานมาเดึกเนาะแบบว่าอันตลาดเพิ่นมันก็ปิดไว้อะนะเฮาเลิกมาก็ฮอดบ้านก็ประมาณสองทุ่มแล้วอันไปหาซื้อเนื้ออันในตลาดมันก็สิเบิดยามมื้อเช้ามีบ่
บ่รู้กัน
บ่ได้ย่างว่ะ
บ่เคยย่างไป
แบบว่ามื้อใดพุ่นแหละพี่น้องหากยาไวๆอยู่แหละสิจัดไวๆอยู่พี่น้องเพิ่นแน่นซื้ออันเนื้อมาจุพี่น้องเดี๋ยวสิลองกินแซ่บๆถ้าบ่อันนั้นน่ะก็สิแบ่งไปซื้ออันซื้อจักสองร้อยนี่ได้หลายเติบจังเนาะเพราะเรายังบ่เคยซื้อแบบเนื้อสดจักเทื่อพี่น้องบ่เคยซื้อแบบว่ามาเฮ็ดเองหั้นนะส่วนหลายก็พาแต่มาเนาะก็ไปกินได้กินอยู่สองครั้งพี่น้องไปซื้อแบบว่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จเพิ่นลาบแล้วเรียบร้อยอะนะไปสั่งเพิ่นแต่บ่เคยซื้อแบบว่ามาทำเองอิหยังอะนะพี่น้องถ้าเบิ่งพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนำเด้อพี่น้องที่คอยเบิ่งคอยชมเนาะ คอยให้กำลังใจพี่น้องสู้ๆกันไปพี่น้องเอ้ย มาทำงานกะ ก็ยังดีที่ว่าว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ยังเมตตาเนาะพี่น้องเนาะยังแนมเห็น ก็ยังดีที่มีพี่สาวคอย support ตลอดพี่น้อง ที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เฮามาตลอดพี่น้อง แต่ว่า ก็อยู่ในใจเนาะบ่เคยลืม มื้อนี้ก็แค่คิดซื่อๆก็ยังมาแล้วพี่น้อง แสดงว่าบุญปากมีอีหลี ความจริงก็บ่ได้บ่นเนาะพี่น้องว่าเอออยากนั่นนี่เนาะบ่ได้เว้า บ่ได้เว้าดอก แค่คิดเบิ่งแบบว่า ทำงานไปแล้วก็นั่งแบบเบิ่งคลิปไปหั้นนะพี่น้อง ก็คือคือว่าคิดอยาก เว้าพี่น้องกินต่อ <laughs> ดีใจ ต้มอันนี้แซ่บเนาะ ต้มผักกาดดองพี่น้อง ใส่ ไก่บ่ <laughs> พอทำเป็นยังเดี๋ยวจ้องแต่กล้อง เห็นหนอดหล่อ กินไปต่อ เอากะซิล่าแล้วพี่น้อง พบพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนพี่น้อง กับสบายดีพี่น้อง